เอาละ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีสี่เรื่องน่าทึ่งเกี่ยวกับนิวซีแลนด์มาเล่าให้ฟัง รับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน Break Time กันแน่อารีพร้อมกันหรือยัง งั้นไปดูกันเลย ข้อแรกเรื่องแกะ ใช่แล้วครับ ที่นั่นมีแกะเยอะกว่าคนอีกนะ เตรียมตัวเจอเพื่อนคนปุยได้ทั่วประเทศเลย ข้อ 2 เรื่องของอากาศเบรมทรงเจนฮาฟที่เขาว่ากันว่านิวซีแลนด์มีสี่ฤดูในวันเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นๆนะ เอาเป็นว่าเตรียมเสื้อผ้าไปให้ครบทุกฤดู รับรองเอาอยู่ ข้อที่ 3 เรื่องวิวทิวทัศน์ บอกเลยว่านิวซีแลนด์นี่เหมือนรวมฮิตความสวยงามของธรรมชาติไว้ที่เดียว ตั้งแต่ชายหาดสวยยุยไปถึงภูเขาสูงตระหง่าน มองไปทางไหนก็สวยเหมือนโปสการ์ด และข้อสุดท้าย เรื่องความเป็นมิตรของผู้คน ชาวกีวีเป็นคนที่น่ารักและอบอุ่นมาก อย่าตกใจถ้ามีคนแปลกหน้ามาชวนคุยนะ เป็นยังไงบ้าง อยากไปเที่ยวนิวซีแลนด์กันแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมเตรียมใจไปผจญภัยและเผื่อกระเป๋าไว้ใส่ของฝากด้วยนะ